คนมักเฮ็ดมาอีกแล้วครับ วันนี้คนมักเฮ็ดจะมาทำ ผัด เห็ดเข็มทองครับ ใส่ไข่ใส่ ใส่ไข่ใส่หมูสับครับ เห็ดเข็มทอง ไข่หมูสับต้นหอมขึ้นช่ายครับ เดี๋ยวเห็ดเข็มทองเราก็จะเอาไปเอาไปล้างให้สะอาดนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ล้างแล้วก็ขึ้นแห้งไว้นะครับ เพราะว่าอมน้ำเยอะเดี๋ยวผัดเวลาผัดมันจะเป็นน้ำเยอะ ส่วนผสมเราก็จะมี ขึ้นช่ายต้นหอมครับหั่นท่อนๆ เหม็นผักหน่อยจะ ทำอาหารคีโตอีกนะครับวันนี้ คีโตเจนิคครับผม อาหารสุขภาพโดย ไม่อดอาหาร ทานไขมันเพื่อลดน้ำหนัก คีโตเจนิคครับอันนี้หมูสับครับผม เอาแค่นี้พอไข่สักสองฟอง กระเทียมนิดหน่อย แค่นี้พอ ไข่มาสองฟอง โอเค ผัดกันเลยเดี๋ยวก่อนจะผัดคนมักเฮ็ดจะใส่พริกไปสัก สองเม็ดแล้วกันพริกขี้หนูสีแดงเนี่ยครับจะไม่ทุบ จะหั่นเฉียงเฉียงเอา จะได้ไม่เผ็ดมากเพราะว่า ไม่กินข้าวครับ กินแต่กับ โอเคครับไอ้ที่ใช้นี่คือน้ำมันหมูนะครับ เดี๋ยวตั้งน้ำมันให้ให้ร้อนก่อนครับแล้วค่อยเบาไฟ จะได้ไม่ติดกระทะ โอเค กระเทียมไปนิดหน่อย หมูสับครับ ใส่ไข่ไปเลยครับ เอาไข่เค็มนิดนึง แล้วแต่ชอบนะครับ โอเค ต่อไปก็จะใส่ เห็ดเข็มทองล้างสะอาดขึ้นตากขึ้นแห้งแล้วครับ ผัดไปผัดไป ถ้าล้างแล้วผัดเลยมันจะน้ำมันจะเจิงเลยนะครับ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยมันจะ แห้งดี โอเค ปรุงรส ด้วยผงปรุงรสคีโตครับ น้ำตาลหญ้าหวาน พริกไทยป่นกินได้ ตามด้วย น้ำปลาอย่างดีครับผมคีโต กินได้น้ำปลาเนี่ยครับ เมกะเชฟนี่ครับ แล้วก็ใครจะใส่ คิโคแมนก็ได้ครับ อันนี้คีโตกินได้ ไม่ใส่ก็ได้ แต่คนชอบ อันนี้คิโคแมนนี่ใส่พวกจำพวกปลานึ่งเนี่ยจะจะอร่อยมาก นึ่งปลานึ่งซีอิ๊ว ใส่คิโคแมนจะอร่อย แค่นี้เองครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ง่ายๆ ตามด้วย ขึ้นช่ายต้นหอม พริกหั่นเฉียง จะไม่ใส่น้ำครับ อันเนี้ย เอาแห้งแค่นี้แหละ กินกับข้าวต้มข้าวสวย แต่คีโตนี่ไม่กินข้าวนะครับ พูดถึงถ้า กินธรรมดาเนี่ยกินกับข้าวต้มจะอร่อย ถ้าไม่ กินคีโตนะ โอเคเรียบร้อยครับ ใส่จาน เรียบร้อยครับ ผัดเห็ดเข็มทองหมูสับไข่ คีโตครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม